เฮ้ยไอ้แตงเอ็งเข้าไปทำอะไรเนี่ย
สายลับไง
สายลับอะไรของเอง
นี่ไงดูดิสายลับ
โอ้โหมาในทีมสายลับมาออกมาออกมาเปิดรายการก่อน
ตึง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  เอ้า
มาในทีมสายลับ
เฮ้ย สายลับไงสายลับปะ
พี่ว่าเองน่าจะเข้าใจคำว่าสายลับผิดไปแล้ว
อ้าวก็พี่เอกบอกว่าจะพาไปเป็นสายลับ
อ่ะเปิดรายการก่อนสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับนะครับมาพบกับพวกเราทั้งสองคนครับในรายการเกษตรออนไลน์
สวัสดีครับ ไปพิพิธภัณฑ์เกษตร
ซึ่งอยู่กับผมครับเอกเช่นเคยฮะ
นี่ค่ะ
แล้วก็น้องแตงเช่นเคยซึ่งมาในทีม
สายลับ
ซึ่งน่าจะเป็น คำว่าลับที่เข้าใจผิด
เอามา
วันนี้เดี๋ยวพี่จะพาเองไปรับ
รับอะไร
แต่ไม่ใช่สายลับแต่จะไปรับอะไรนั้นเดี๋ยวไปเจอกับพี่ไม้พี่ไม้รอเราอยู่ถ้าพร้อมแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปกันเลยครับไป
ไปเลยครับไปเลยไปเลยไปเลย
ผู้ชมฮะตอนนี้นะครับเราก็มาเจอกับพี่ไม้แล้วครับสวัสดีพี่ไม้ครั
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ นะฮะท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมเมื่อกี้น้องผมทำผุผุโผล่จริงๆแล้วน้องผมนะต้องการมาเป็น
สายลับ
สายลับนะฮะแต่มันคนละลับนะฮะท่านผู้ชมฮะอันนี้เรามารับอะไรครับพี่ไม้วันนี้ฮะ
ลับมีดครับแล้วก็อุปกรณ์การเกษตรต่างๆ
ลับมีดและอุปกรณ์การเกษตรจริงๆแล้วทั้งชีวิตผม
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ต้องถามเจ้าแตงเลยว่าน้องผมเนี่ย เองใช้อุปกรณ์การเกษตรเสร็จแล้ว เองเคยดูแลมันไหม
ก็ส่งไปให้แม่ให้แม่ดูแลให้
แม่ดูแลยังไง
เอ้าแม่ก็เสร็จปุ๊บใช่ไหมแม่ก็เช็ดเช็ดแล้วแม่ก็เก็บเลย
อืมนะครับวันนี้นะฮะท่านผู้ชมนะครับก็ได้พี่ไม้ฮะมาเป็นพิธีกรนะครับไม่ใช่พิธีกรหรอกครับเป็น
อืม
มาเป็นวิทยาก
วิทยาก รใน
ใช่
ร
การให้ความรู้นะฮะในเรื่องของการเก็บรักษาการดูแล
ครับผม
มีอะไรอีก
อุปกรณ์การเกษตร
อ่า
ใช่ครับผม
นะจะทำยังไงให้มันยืดอายุการใช้งานได้เพราะว่าส่วนใหญ่นะวันนี้อุปกรณ์การเกษตรอ่ะใช้ปุ๊บใช้ปั๊บเดี๋ยวสักพักนึงก็ได้ทิ้งได้ซื้อกันใหม่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีกันในวันนี้นะครับอาจจะต้องถามพี่ไม้ก่อนครับท่านผู้ชมครับในสิ่งแรกที่เราต้องรู้ใช่ไหมฮะว่า
ใช่ ใช่
ก่อนที่จะไปรับมีดรับอะไรรับจอบรับต่างๆเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างเป็นองค์ประกอบครับพี่ไม้ครับ
อ๋ออย่างแรกเลยครับเราต้องรู้จัก หินลับมีดก่อนนะครับนะนี่คือหินลับมีดเนาะอย่างเช่นเขาเรียกว่าเป็นหินกากเพชรหรือว่าหินสังเคราะห์ในที่เขาเรียกเรียกกันนะครับก็มีขายตาม
อ่า อันนี้จะมีอยู่ตามท้องตลาด
ใช่ครับผมในตลาดก็มีขาย
ครับ ในตลาดครับมีขายครับผมฮะ
ใช่ครับผม อ่าอย่างที่สองนี่ก็ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นหินโป่งครับผม
หินโป่ง
หิน หินโป่งครับผม
ส่วนใหญ่มีขายไหมฮะ
ก็มีขายอยู่เหมือนกันครับผม
ครับ
ใช่ครับตามพวกอะไรพวกที่ร้านเขาขายครกขายอะไรพวกนี้ก็มีขาย
ผมกำลังคิดว่าพี่ไม้จะบอกว่าตามมินิมาร์ทมินิมาร์ทนี่คงไม่มี
ไม่มีครับมินิมาร์ทจะมีตัวนี้ครับผม
อืม อ๋ออืมครับ
นี่ใช่มีตัวนี้ครับผมนี่ ครับอย่างที่สามก็พวกหินมันปูต่างๆตัวนี้
หินมันปู
หินมันปูครับผม
ต้องอธิบายแล้วล่ะครับพี่ไม้มีการงงแน่ฮะหินมันปู
อ่า เนื้อเนื้อของหินตัวเนี้ยมันจะคล้ายๆกับมันปูครับ ใช่ครับถ้าตอนที่เรารับออกมา
ไปกันใหญ่แล้ว มันยังไง
เอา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 
อ่าครับ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดู
ครับ ไม่เป็นไรฮะ
อ่าอันนี้ก็คือ
จากผู้ จากผู้เชี่ยวชาญว่าอย่างนั้นเอา
อ่าตอนนี้เขาเรียกว่าเป็นหินโคลนครับผม
หินโคลน
หินโคลนใช่ครับ
ครับเจอในโคลน
ใช่ก็คือ
ใช่อีก
โคลนเนี่ยครับมันจะทับถมกันจนกลายเป็นหิน
ครับ อ๋อเมื่อกี้ผมก็มั่วไปดันใช่ก็เลยเรียกว่าหินโคลนอ่ะถัดมาฮะถัดมา
ใช่ครับผม ใช่ครับ อ่า สุดท้ายเลยก็คือเขาเรียกว่าเป็นการเขาเรียกสะบัดหนังครับผม
เฮ้ยเดี๋ยว
อ้าวสะบัดหนังครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่งรู้ว่าการรับมีดนี่มันต้องมีอะไรขนาดนี้ได้เหรอ
นี่ นี่ นี่มีดนะครับมีดนะท่านผู้ชมมีการสะบัดหนังด้วยอ้าวมา
ใช่ครับผมมีดใช่ใช่ครับ ใช่ก็คือที่เราเคยไปโกนหนวดตามร้านพวกร้านตัดผมสมัยโบราณใช่ไหมครับเขาจะแบบฟึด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 อย่างเงี้ยแล้วก็โกนหนวดให้เราอย่างเงี้ยครับ
อ่า ครับ มัน หมายถึงเอามีดโกนไปสะบัดกับหนัง
ใช่ครับผม
หนังที่ใช้นี่คือ
ก็คือเป็นหนังสัตว์หนังธรรมดานี่แหละครับใช่ครับผม
อ๋อ <laughs> ผมคิดว่าหนังคนไม่ใช่นะ
อ่าโอเค
ไม่ได้นะ
ใช่ครับผม
อ่าอ่าโอเคนี่คือเรื่องของหิน
ใช่ครับ
อันนี้อะไร
และความแตกต่างของหินแต่ละก้อนน่ะเราบอกอย่างเดียวผมว่าท่านผู้ชมไม่เข้าใจหรอก
ตัวนี้ก็คือ ไข่ปลาวาฬครับผมที่เขาเอาขัดสแตนเลส
อะไรนะ
อะไรนะ
ไข่ปลาวาฬ
ไข่ปลาวาฬ
ใช่ครับที่เขาขัดพวกสแตนเลสพวกซี่กงสแตนเลสพวกเนี้ยครับ
โอ้
ใช่ครับผม
มาเปิดโลกมากเลยนะคะไม่เคยรู้อะไรเลย
อ่า
<laughs> ใช่ครับ
จริง
จริงๆไม่รู้เมื่อกี้แค่นั้นก็ไม่พอหรอกจะมาบอกว่ากากเพชรหินอะไรนะหินโป่งหิน
หินโป่งหิน
หนังปูหินโคลนอะไรพวกเนี้ยผมว่าอันนี้ท่านผู้ชมยังไม่เข้าใจต้องบอกว่าความแตกต่างของมันดิ
มันปู สบายหนัง
ๆเออ
เออทำไมต้องเลือกใช้ยังไงเออ
อ่าความแตกต่างก็คือ ความละเอียดครับผมความละเอียดของ ค่าที่เขาเรียกค่ากริดของหินนะเขาจะแตกต่างกัน
อ่า ครับ
นะครับ แต่ว่าถ้าเราเราจะรับเราก็เริ่มจาก หินสังเคราะห์มาก่อนนะหินโป่งหินมันปูหินโคลนแล้วก็จบที่สะบัดหนังตัวนี้
อ่า อ่า แตงกวาเอาหินพี่มาพี่เตรียมมาอยู่ข้างโต๊ะยกมาให้อาจารย์ไม้ดู <laughs> เออผมก็มีหินมาเหมือนกัน
ได้เลยได้เลย ได้เลย
โอ้โห
แล้วหินนี้แหละครับมันใช้ได้ไหม
ใช่รับได้ไหมคะ
อ้าวตอนนี้ใช้ได้เหมือนกันครับผมก็คือใช้ในเรื่องของการซ่อมคม
ซ่อมคม
ชอบคม
ซ่อมคมก็คือเราเอามีดเนี่ยครับไปฟันดินฟันหินมาถูกไหม
อ่า
อ่าฮะ
เราเขาเรียกว่ามีดมันจะเป็นยังไงครับ
บิน
บินใช่ครับบินเนาะก็จะตัวนี้กับตัวนี้ครับก็จะใช้คล้ายๆกันคือหน้าหยาบเหมือนกัน
อ่า
อ๋อ
อ๋อใช้ได้ด้วยเหรอครับผมหยิบมามั่วๆนี่ใช้ได้เหรอ
ซ่อมคมใช้ซ่อมคมได้ได้ครับผม
อ๋อมัน
นี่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 คือหินนั่นนะอิฐอิฐมอน
อิฐบล็อกประสานใช่ครับเนี่ย
เอออิฐประสาน
ใช่
ใช้ได้เหมือนกันแต่ไม่รับแล้วไม่ได้เกิดคมอะไรมากมายมันจะเป็นแค่การซ่อมรอยบิ่นเฉยๆอืม
ใช้ได้เหมือนกันครับผม ใช่ใช้ซ่อมคมได้ คือคือรับแบบใช้ชั่วคราวได้เหมือนกัน
อ
อ๋อ
นะครับ
ื
อ่
ม
โอเคโอเค
า
อ่าอ่าน้องแตงอยากให้พี่ไม้โชว์อะไรก่อน
อยากให้พี่ไม้โชว์เรื่องของแบบว่า เทคนิคเรื่องของการรับแต่ว่าให้เลือกอุปกรณ์เนี่ยในมือแตงก่อนเลยได้ไหม
อ่าอันนี้ใช้ประจำ
อ่า ได้ครับผม
ใช่อันนี้ใช้ประจำเสียม
เรียกว่า
เสียม
เรียกว่าเสียม
เสียมน้อย
อ่าอันนี้จะเป็นลักษณะของเสียมเสียมขุดนะครับท่านผู้ชม
ใช่
ใช่
เสียมขุดเนี่ยเสียมที่เรา
เอาไว้สำหรับแซะนะ
อ่าแซะแซะต่างๆเสียมขุด
ถ้าอย่าง
ใช่
เนี่ยถ้าเราเจอสภาพเสียมแบบเนี้ยค่ะ
เนี่ย
อ่าแบบนี้
นี่เห็นไหม
เนี่ยเนี่ยที่ที่เขาเรียกว่าวินอ่ะเอ้ยไม่ใช่วิน
ใช่ไหม
มัน
บิน
บินครับบินบินบิน
เป็น
บินบินครับท่านผู้ชมใช่วิน
นี่
บินนี่มันจะมีรอยบินไอ้แบบนี้แหละ
ใช่ครับ
ที่เราเอามารับรับหยาบ
ใช่ครับ
เจอใช้ไอ้หินแบบที่ที่พี่ไม้บอก
ใช้ซ่อมคมก่อนใช่ครับ
อ่า
อ่า
เดี๋ยวก่อนจะไปทำพี่ไม้ผมถามอีกอย่างหนึ่งผมเนี่ยเนี่ยมันเป็นยุคนวัตกรรมใหม่แล้วโอ้ยมันมีพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าขึ้นมาแล้วบางคนเนี่ยซัดหินเจียเลย
ใช้พวก
เออ
ใช่ครับ
แปดแปดอย่างนั้นน่ะได้ไหมมันไวกว่านี้อีก
ฟาดฟาด
ได้ครับผมหินเจียได้เหมือนกันแต่ว่าเราต้องเขาเรียกว่าต้องรู้เทคนิคนะก็คือ
อืม
อ๋อ
ถ้าเราใช้ใบเจียเหล็กอะครับเราต้องแค่ปาดปืดแล้วก็พักก่อน
อ่า อ่า
อ่าฮะ
ครับเราอย่าแบบเอาจี้ถ้าจี้ปุ๊บพอจะเกิดเขาเรียกว่าเกิดม่วงแล้วก็เนี่ยเขาเรียกว่า มันเป็นการแบบทำให้เหล็กอ่อนไป
อ๋อแล้วมันมีโอกาสทำให้เนื้อเหล็กบางลงแล้วพังง่ายไหมมีไหมเกี่ยวไหมครับ
ครับผม ใช่ครับผมเขาว่ากินกินเขาเรียกว่ามันจะกินเนื้อเหล็กได้ไวขึ้น
อืมแต่ถ้าเอาให้ถูกต้องถูกวิธี
ทำให้ตัวเนื้อมีดเราเสียได้ไวหมดไวครับผม
อืมแต่จะให้ถูกต้องถูกวิธีจริงๆเนี่ยหันมาใช้แบบดั้งเดิมดีกว่า
ใช่ หินธรรมชาติดีกว่าใช่ครับผม
อ๋อ
แล้วตอนที่เรารับจริงๆอ่ะเวลาเราใช้ในครัวเรือนเราอะค่ะอย่างเช่นแบบเอ้ยเรามีมีดไว้ดาย่า
ครับผม นี้ใช่ไหมเอ่ย
อ่าอันอันนี้ไม่ใช่มีดไดย่านะครับ
เออ ทำครัวแบบเนี้ย
ทำครัวใช่ครับ
ทำครัวแบบเนี้ยหรือมีดแบบอะไรอย่างเงี้ยเราจำเป็นจะต้องเอาหินหนึ่งสองสามสี่ห้าอันขนาดนี้เลยไหมอะ
ใช่ครับ ไม่ต้องไม่จำเป็นครับผมส่วนมากแล้วก็มีก้อนนี้ก้อนเดียวก็อยู่แล้ว
อ
ใช่ครับ
อ๋อื
ม
เอาแล้วอันนี้มันเกี่ยวอะไรกับการเกษตรอะเนี่ยเอามาเนี่ย
เอาไว้ปอกมะม่วง
มะม่วงคือผลผลิตทางการเกษตร
ใช่ครับ
อ๋อเกี่ยวก็ได้
มะม่วงกระเทียมเลยได้หมดเลยนะครับผม
อ๋อเกี่ยวก็ได้
เอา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 มามาเริ่มที่เสียมเดี๋ยวจะไปกันใหญ่
อ่าโอเคครับผม
ครับเอาช็อกเขียงกระดานนี่มีไว้
อ้าว อันนี้เอาไว้รับกรรไกรตัดกิ่งครับผม
อ๋อไม่ไม่ใช่ช็อกเขียงกระดาน
ฮะ นี่คือไว้รับกรรไกรตัดกิ่งเหรอ
ใช่ครับ
มันก็เป็นหินอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน
อันนี้คือเป็นหินโป่งที่ผมมาแต่ง
อ๋อเอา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 มามามาโชว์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 
นี่แต่งให้เข้ากับ ซอกเล็กๆเขาได้ อ้าว ถ้าเป็นเสียมนะครับ
ครับ
เราจะใช้ได้สองอย่างเลยก็คือตะไบครับผมนี่ตะไบก็ใช้รับได้
อ๋อตะไบนี้ก็ใช้ได้
ครับผม
ครับ
ตะไบแล้วก็แบบนี้เลยครับตั้งตั้งงี้
อ่า
อ่าแล้วก็
กี่องศาครับ
ก็คือเราจะรับจากข้างในออกไปนะครับเพราะว่าเสียมเนี่ย
แล้วแต่ถนัดคนเลย
ใช่ถ้าเสียมเนี่ยเราจะแทรกแบบนี้ถูกไหมครับ
อ่าอ่า
ใช่ค่ะ
ทีนี้เราก็รับข้างในออกไป
อ่า
องศาก็แล้วแต่องศาเลยจะ ผมแบบประมาณเขาเรียกว่าประมาณยี่สิบห้าองศาหรือว่าสามสิบสี่สิบห้าองศาได้หมดเลย
อ๋อก็คือเอาแบบให้มันแหลมๆหน่อย
อ๋อความเฉียงแล้วแต่เรา
ความเสี่ยงแล้วแต่เรา
ใช่ครับแล้วแต่เราครับผม
ยี่สิบมาถึงสี่สิบห้าได้หมด
ได้ครับแล้วก็ดันออกไปเลยครับผม
ดันอย่างเดียวนะ
ดันออกไปครับนี่
อ่า
อ๋อเราจะไม่ถูไปถูมาใช่ไหมพี่ไม้
ถูกลับก็ได้ครับอย่างนี้ก็ได้
อ๋อ
ได้หมดเลยนะครับ
แต่ก็คือพยายามให้แบบ
ใช่หรือบางคนก็
ให้มันองศามันตรงใช่ไหม
กลับด้านนี้ก็ได้สองฝั่งเลยอย่างนี้ เนี่ยก็คือเขาจะคมแล้วเห็นไหม
อ่ามันใส่ขึ้นอ่าจะเห็นว่า
อ๋อ
เนี่ย
ใส่ขึ้น
มันใส่
เขาจะใส่ขึ้นตรงคมนี่เลยนะครับ
อ่า
เราต้องรับจนกว่าไอ้รอยบิ่นมันจะหายไหมพี่ไม้ถึงจะไปขั้นตอนที่มันทำให้คมได้
ของสำหรับที่แบบแทงดินแทงหินมาเนี่ยก็คือเรารับแค่คมก็ได้ไม่ต้องซ่อมบินก็ได้
อ๋
อ๋อ
นะครับใช่
ออันนี้หมายถึงไอ้ตัวที่เป็นอุปกรณ์การเกษตรก็
แค่
ใช่
คือรับ
นี้ก็เสร็จ
ครับ
รับเพิ่มคมขึ้น
เสร็จได้ไหม
รับแค่เพิ่มคมเพราะว่า
ไป อันนี้รวมถึงเสียมด้วยจอบด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับผมจอบก็แค่ซ่อมคมแค่นี้ก็ได้แล้ว
เออเออ
ไม่แค่นี้ก็ได้เหรอ
อ่ะ
ได้ครับแค่นี้ก็ได้แล้ว
ถ้าอยากให้แบบคมแบบแหลมเปี้ยสามารถเอาจอบเนี่ยตัดกระดาษได้เลยต้องทำยังไงต่อ
ต้องมารับหินรับมีดต่อครับ
ทำได้เหรอเสียม
ได้ครับผม
โอ้ย
แต่กระดาษ
โอ้ยลองไหมล่ะ
รับ รับได้ยันขวานนะขวานเอามาโกนขนยังรับได้เลย
โอ้ยลองปะล่ะ
เหรออ้าวจะลองไหม
เอาลองไหมเอาลองเลยเนี่ยทำให้แตงดูหน่อยแตงอยากเอาจอบเนี่ยลองแบบเอ้ยไม่ใช่จอบสิ
เสียมเสียม
เสียม
เสียมเอาแบบตัดกระดาษได้เลยพี่ไม้เราอยากรู้ว่าขั้นตอนทำให้มันเฟี้ยวๆเนี่ยทำยังไง
เสียม
อ๋อแต่มันก็ใช้เวลาอยู่นะครับ
อ่ะมาลอง
อ่าเอาไหมเอ่ย
อ้าวตัดเลย ปั๊บน้ำขาดไม่ได้
นี่นะครับใช้น้ำ
นี่
ถ้าไม่ใช้น้ำนี่เขาบอกว่าไม่ได้เลยหรือมันได้
ใช่ ก็คือหินนะครับผมมันเขาเรียกว่ามันจะกินหิน
ได้ไหม
เนื้อหินเขาจะหมดไวขึ้น
จริงๆแล้วท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นการรับโชว์เฉยๆนะความเป็นจริงไม่ใช่ไปนั่งรับ จอบรับเสียมจนเอาไปโกนขนไม่ใช่นะ อันนี้จะให้พี่ไม้ทำให้ดูว่าพอมันใช้หินที่แตกต่างแล้วเนี่ยมันคมขึ้นจริงๆไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน
หลังจากนั้นแล้ว
อ่าแล้วก็มาต่อด้วยหินโป่งครับนี่
โหนี่จบแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ช้ามากนะ
ก็คือเอาแบบ
จ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กไปไม่กี่เทียงอ่ะ
อันนี้คือตัวแท่นวางนี่พี่ไม้ทำเองหมดเลยปะ
อ๋อ
ใช่ครับเป็น ดี ไอวาย
โมโม modify เอง
เอง
ดี ไอ วายเองโอ้
โอ้ดี ไอ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ modify ดี
วายเอง
ไอ วาย เอง
เห็นไหมครับเนี่ย
โอ้ย
หินนี่เหมือนไม่
นี่คือนี่คือหินเขากินเหล็กเห็นไหมครับ
ไหนดูดิดูดิโชว์ให้
อ่า
จะเกิด
หินกินเหล็กไม่ใช่เหล็กกินหินนะ
ใช่ครับเนี่ย
นี่
อ่า
เขาจะเกิดเป็นสีดำๆ
ก็จะเป็นสีดำ
อันนี้คือเหล็กเริ่มหลุดออกมาแล้ว
ใช่ครับ
ๆอ๋
ใช่ครับผม
ครับ
อ อุ้ยแต่แบบ
เอานะฮะตอนนี้นะเราเริ่มเห็นมันกินแล้วนะครับ
ถ้าใครมามาจับอะค่ะ จะเห็นว่าหินอันเนี้ยจริงๆอะมันเรียบมากเลยนะ มันไม่เหมือนหิน
เออ
รับมีดแถวบ้านเราเลยอะมันเรียบเรียบมากแต่แบบโอ้
อืม
เพิ่งอยากรู้
อือหือ
โอ้บรรจง
อือหือ
ถ้าจริงๆแล้วอะค่ะ ถ้าเราจะอยากให้รับให้มันคมให้
มา
อ่ะ
มันดีเลย
เอาแล้วมั่นใจแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
น่าจะเข้าอยู่ครับ
น่าจะเข้าอยู่
เอาแล้วน่าจะเข้าอาจารย์ยังไม่น่าจะเข้านะ
<laughs>
ต้องเข้านะอาจารย์แป๊กนะ
มา
อ่า นะครับผมต้องจับไปให้ไหมฮะ
โอเคครับมา มานี่เลยครับ
อ่า
นี่ประมาณนี้
อ่า
โอ้
นี่ครับ
ก็ถือว่าใช้ได้นะ
อ่า
ปกติ
อันนี้จริงๆแล้วอันนี้มันยังแป๊บเดียวอยู่อันนี้เข้าเยอะมากเลยครับขาด
ค่ะ ถ้าสมมุติเรามีเวลาเยอะกว่านี้เราก็สามารถทำให้มันคมกว่า
อ่า
นี่
นี้ได้
อ่าเห็นไหม
เลยครับ
โอ้โห
มันคมอยู่นะแต่จริงๆท่านผู้ชมมันรับให้คมกว่านี้ได้นะครับแต่มันจะใช้เวลานานมากอ้าวอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ
อ่า
นี่
การรับเสียมแต่ได้บอกไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่ว่าจริงๆเรารับเสียมเนี่ยไม่ต้องรับขนาดนี้
ระวังนะครับผม ใช่ครับ
รับเสียมเนี่ยมันแค่ตะไบด้วยตัวตะไบนี่เองฮะแค่ตะไบมาเปิดตัวหน้าคมที่พี่ไม้บอกที่ว่าจะเฉียงประมาณสัก
ใช่
ยี่สิบถึงสี่สิบห้า องศาแค่นั้นก็เอาไปขุดต่อได้แล้วแต่จริงๆหลักการมันไม่ใช่แค่มาตะไบให้คม
ใช่ครับ
เมื่อตะไบเสร็จแล้วเรียบร้อยพี่ไม้ นะครับเราเอาไปเก็บเลยไหมหรือว่าเราต้องจัดการยังไงกับมันอีกการเก็บรักษา
เราเช็ดก่อนครับผมมาเช็ดก่อน
เช็ดอ่ะมาพอเรา
อ่ะสมมติอันนี้
อ่าเช็ดปุ๊บถูกไหมครับ
รับเสร็จปุ๊บเราเช็ดให้แห้ง
นี่เช็ดก่อน
ทำความสะอาดเอาดินออกให้หมดเนาะ
เราเช็ดเพื่อใช่ครับล้างดินพวกแล้วก็พวก
อ่า
น้ำเนี่ยครับที่มันค้างอยู่
อ่าครับเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ชโลม
เสร็จปุ๊บก็ ด้วยน้ำมันหมูก็ได้ครับผมพวกน้ำมัน
จริงๆ จริงๆเอาอะไรก็ได้ที่มีความเป็นความมันใช่ไหม
น้ำมันพืชเก่าครับ ใช่ครับ
จะเป็นน้ำมันพืชก็ได้ หรือ น้ำมันเครื่องก็ได้แต่แต่ว่าต้องดูอย่างนี้ครับท่านผู้ชมพี่ไม้บอกไว้ว่า ถ้ามันเป็นของกินนะเช่นถ้าเราไปใช้กับพวกมีดที่ใช้ไปทำเกี่ยวกับของกินใช่ไหม
อ่าฮะ
ให้ชโลมด้วยพวกน้ำมันพืชจะดี
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นไปใช้กับพวกกิ่งไม้ต้นไม้อะไรพวกนี้ที่เราเป็นการตัดไปทำฟืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ให้ใช้กับน้ำมันเครื่อง
อ่าเราใช้เป็นพวกน้ำมันเครื่องก็ได้หรือถ้าเรามีทุนนิดนึงเราไปซื้ออะไรนะน้ำยาโซโซอะไรนะ
โซเน็ก
โซเนกมาฉีดก็ได้นะครับเราเราสามารถเลือกได้เนี่ยพี่ไม้ก็จะชุบทาน้ำมัน
พ่นใช่ กันสนิมกันสนิมใช่
นะครับพวกนี้ก็จะเป็นตัวช่วยกันสนิมพอมันกันสนิมแล้วมันดีไงครับพี่ไม้
ก็เขาเรียกว่ายืดอายุเนาะอุปกรณ์ของเราให้ให้อยู่ได้นานขึ้น
มันไม่เป็นสนิมไง
อ่านะครับอ่ะโอเคคราวนี้อยากจะขอชมอีกตัวหนึ่ง
ครับผมใช่ครับ นี่เรียบร้อยแล้ว